ก่อนหน้า
ก่อนหน้าใช่
ผอมลงจนเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรวะผอมดำ เป็นมะเร็งที่ไตระยะที่3มันลามที่ปอด3 เซน ขวดที่2ก็กินอีก ก็ไปหาหมอหมอก็งงว่าทำไมมันฝ่อแล้วหน้าตาผู้พันเนี่ยดีขึ้นมากเลยแล้วก็ไม่บอกว่าเรากินอะไรมาแล้วหมอหายไหมบอกมันไม่หายแล้วแต่มันนิ่งเขาดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยนะก็กินต่อมาเรื่อยๆ
สวัสดีค่ะชิวจาก Balance นะคะวันนี้นะคะถือว่าเป็นคลิปพิเศษเลยนะคะเพราะว่าเมื่อชิวได้ยินเคสนี้นะคะชิวก็ต้องรีบมาพบเลยค่ะเพราะว่าเคสนี้บอกได้เลยว่าอดีตเขาหนักจริงๆค่ะแต่ว่าจะหนักยังไงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อนะคะเล่าให้ฟังเองเลยดีกว่าสวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
คุณพ่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมนาวาโทธวัชเอกแสง ข้าราชการบำนาญขณะนี้อายุ70 ปีครับ
โอเคค่ะคุณพ่อเป็นไงบ้างคะกับอาการที่เราเคยเป็นมาค่ะ
ก่อนหน้า
ก่อนหน้าใช่
ผอมลงจนเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ย มันเป็นอะไรวะผอมดำ
ที่บอกว่าผอมลงนี้
ไม่รู้
ผอมกว่านี้ประมาณกี่กิโลคะคุณพ่อ
ปกติน้ำหนัก60 ฝ่าแล้วเหลือประมาณ55
ค่ะ
โล
ค่ะ
ก็มีช่วงลอตเตอรี่เนี่ยออกงาน แทบทุกวันในเดือนฝ่าๆเนี่ยออกทุกวันตั้งเหนือจดใต้ก็ต้องไปอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้ พอไปแล้วก็ไม่อยากไปมันก็เหมือนซึมเศร้าอ่ะ
ซึมเศร้าเลยเหรอคะคุณพ่อ
โอ้
คือมันเหนื่อยมันล้าอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่แล้วมันก็ มันกินไอ้นู่นไม่ได้นี่ไม่ได้อ่ะ
คุณพ่อถามได้ไหมคะว่าเป็นมะเร็งระยะแบบระยะที่เท่าไหร่อะคะตอนนั้น
หมอบอกระยะที่3เป็นมะเร็งที่ไต
มะเร็งที่ไต
พบก้อนเนื้อ 17 เซน17
น้อยคนที่จะ
เซนมันบอกอยู่ไม่ได้แล้วทีนี้ก็มา ตัดทิ้งเลยเหลือไตข้างเดียวก็ใช้ชีวิตปกติ มันลามที่ปอด3 เซน
โอ
ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย
้ นอกจากไตแล้วยังลามไปที่ปอดอีก
ตัดไตทิ้งแล้วก็จบไปแล้วจบแต่มันมาที่ปอดแล้ว
อ่า
3 เซน
ค่ะ
ทีนี้ก็หมอเฮ้ยมันนิ่ง ครับล่าสุดไปเมื่อวันที่16ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ถามหมอหายไหมหมอบอก มันอยู่ แต่มันนิ่งมากเลยผู้พัน
ค่ะ
มันนิ่งแต่มันจะไม่ได้บอกว่าเรากินอะไรมา แต่มันนิ่ง
อืม แล้วตอนพอคุณปอยลูกสาวของคุณพ่อเอาตัว Balance UCore มาให้กินคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่ทานเข้าไป
ก็เริ่มต้นเนี่ย ลูกสาวก็ให้กิน ก็ เหมือน ก็กินไปอย่างนั้นเองขวดที่1 ก็ไม่มีอะไรขวดที่สองก็กินอีก ก็ไปหาหมอหมอก็งง ว่าทำไม มันฝ่อแล้วหน้าตา ผู้พันเนี่ยดีขึ้นมากเลยแล้วก็ไม่บอกว่าเรากินอะไรมา แล้วหมอหายไหมบอกมันไม่หายแล้วแต่มันนิ่ง
อืม
เขาดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยนะก็กินต่อมาเรื่อยๆ จน ขึ้นบันไดลงบันไดเนี่ย ตื่นนอนตีสี่ก็สามารถทำ หลายอย่างนี่มันคล่องแคล่วแล้ว
คุณพ่อตื่นมาทำอะไรตี 4คะ
อันดับแรกชงกาแฟ เอาผ้าลงมาเข้าเครื่อง ทั้งบ้านพอตี 5สามารถไปดูลูกบ้านบ้านนู้นบ้านนี้แย่บ้านนู้นบ้านนี้ก็ กลับมาทำงานบ้าน
ฟิตกว่าคนหนุ่มๆทั่วไป
ก็ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองก็70แล้ว
ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับก็อยากเชิญชวน ให้คนที่รู้จักผมนะครับไม่ว่าเป็นโรตารี่หรือชุมชน หรือคนทั่วไปที่อยู่ใน Facebook นี่นะครับขอเชิญชวนให้มากิน ตัวนี้นะครับร้านยูคอร์ครับเชื่อแน่ว่าดี 100% ครับ
นี่ได้ข่าวว่าคุณพ่อยกดัมเบล วันละเท่าไหร่นะคะคุณพ่อ
100 ครั้ง
100 ครั้งนะ
หน้าบ้าน
ทุกคนคุณพ่อยกดัมเบลวันละ100 ครั้งนะคะสู้คุณพ่อได้หรือเปล่า
บางทีไปหาเสียงเดินวันละเกือบ20 กิโลก็เดินได้พิ้วอ่ะ
หาเสียงโอ้โหนี่มันต้องแบบเดินเยอะมากเลยนะคุณพ่อ
เดินเดินอย่างเดียวก็มันเพลินไปเพลินเยอะก็เดินส่งเหลไปแค่นั้นดีครับ
คุณพ่อลืมไปหรือเปล่าว่าคุณพ่ออายุ70แล้วนะคะ
ก็ตำรวจว่า แม่สอสอชมอ่ะเพราะมันพิ้วมากเลยอ่ะ
พริ้วมาก
ไอ้ห่าไม่น่าป่วยเลยหน้าตาไม่น่าป่วยอ่ะ
ได้ข่าวว่าคุณพ่อนี่เต้นนี่แบบเอวนี่แบบสุดยอดเลยนะคะ
จริง
เดี๋ยวคุณพ่อโชว์การ step การเต้นหน่อยได้ไหมคะ ขอดูเอวนิดนึงได้ไหมคะ จับภาพ ชัดชัดชัด เอาสุดยอด เป็นไงเป็นไงเป็นไงให้ Balance ยูคอดูแลคุณสิคะด้วยสารสกัดจากสมุนไพรทั้ง13ชนิดค่ะที่จะช่วยเพิ่มนะคะและก็เสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายคุณค่ะวันนี้นะคะชิวจาก Balance Brand นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลนะคะแล้วก็อุดหนุนสินค้าจาก Balance Brand แล้วก็ยังเชิญชวนนะคะให้ทุกคนนะคะมาใช้สินค้าของ Balance Brand ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ